สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิ VIP เช้าบ่ายวันที่ 12 มีนาคม 2568 นะคะ FC ค่ะ วันพุธค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติ ในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดค่ะ แยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วน FC ท่านไหน ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้ สำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นไปดูวันที่ 11 ก่อนว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่ 11 นะคะ ทุกคนใจให้เด่นอยู่ที่ 6 และ 5 นะคะ รอบเช้าหลุดหมดนะคะ ทุกคนมา 1 1 3 3 7มาเข้า 13 ของรอบบ่ายพี่น้อง เลขเด่นประจำวัน 3 มา 2 เด้งนะคะ รอบเช้าหลุดพี่น้อง รอบบ่ายหลุดรอบบ่ายจะให้ 1 และ 0 มา 4 9 9 9 2 หุ้น นิเคอิวันนี้หลุดหมดนะคะ ทุกคนหลุดทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะคะ ทุกคนนี่วีเนาะพี่น้องจะพูดผิดนะคะ ทุกคนขานี่วีจะอยากให้ทุกคนหยุดนะคะ ทุกคนหยุดก่อนพี่น้องเพิ่นหลุด เข่าบ่ดีพี่น้องสองสักมือแล้วนะคะ ทุกคน ไม่ค่อยไหลเท่าไหร่หยุดพักผ่อนก่อนนะคะพี่ขาเพื่อความเป็นห่วงนะคะสำหรับวันที่ 12 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าใจได้อยู่ที่ 4 และ 3 เรามาดูความน่าจะเป็น 4 2 2 4 4 1 1 4 4 4 4 9 9 4 4 7 7 4 4 8 8 4 3 4 4 3 3 2 2 3 3 1 1 3 3 9 9 3 3 7 7 3 3 2 3 8 8 3 3 2 จับแล้วพี่น้องขอโทษขออภัยนะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 2 และ 1 2 ค่ะ 2 4 4 2 2 3 3 2 2 9 9 2 2 1 1 2 2 0 0 2 2 6 6 2 1 ค่ะ 1 4 4 1 1 3 3 1 1 9 9 1 1001 1661 1551นะคะทุกคนประมาณนี้ค่ะ FC ค่ะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะ 4321 4224 4114 3443 3223 3113 2 กับ 1 รอบบ่าย 2442 2332 2112 1441 1331 นะคะทุกคนค่ะ1331 เป็นคู่ที่ม้ามือวานนี่พี่น้องบ่มักตัดออกได้เลยนะคะทุกคนแล้วแต่ความชอบนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข 4 และ 9 นะคะทุกคนวันพุธเลขเบิ้ลประจำวันไม่มีสำหรับเลข 4 และเลข 9 นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดค่ะ เด่นรอบเช้า 4 กับ 3 เด่นประจำวัน 4 และ 9 เป็น 4 9 4 9 9 4 4 4 3 ค่ะ 3 4 4 3 3 9 9 3 ติดคู่ตัวเด่น 3 4 4 3 2 กับ 1 รอบบ่ายและ 4 กับ 9 เป็น 2 4 4 2 2 9 9 2 ติดคู่ตัวเด่น 2 4 4 2 1 ค่ะ 1 4 4 1 1 9 9 1 ติดคู่ตัวเด่น 1 4 4 1 นะคะทุกคนค่ะประมาณนี้พี่น้อง มักก็ตามได้บ่มักก็ผ่านค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคู่ที่ใจจับให้ FC ได้รับชมนี้นะคะ เป็นการจับคู่ระหว่าง เด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายนะคะ FC ค่ะ แล้วก็สถิติงวดล่าสุด แล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันเด้อพี่น้องมีเข้ามีหลุดคือกันทุกมือบ่มักบ่ชอบจับคู่ใหม่ได้เลยถ้าชอบตัวเด่นนะคะทุกคน ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ VIP วันที่ 12 มีนาคม 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้ สำหรับวันนี้ใจขอให้ FC ทุกๆท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันมันสุภูสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ